ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้า ที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับที่จะมาวิเคราะห์ภาพรวมรวมถึงตอบคำถามทั้งการลงทุนทุกท่าน ซึ่งสามารถส่งคำถามกันมาได้เลยนะครับที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนได้โดยตรง เลยนะครับ แต่วันนี้เรามาดูภาพรวมกัน ซึ่ง ยังคง ไร้เรี่ยวแรง นะครับ รูปการซื้อขายผ่านไปชั่วโมง 16,000 ล้าน แต่ก็ยังมีข่าวดีให้รออยู่ข่าวหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงินบาท นะครับที่มันอ่อนค่ามาจนจะ35แล้วนะครับก็ยืนตรงนี้มา2อาทิตย์ละ นะครับซึ่ง มันก็จะเป็นบริเวณที่เหมาะกับที่จะให้Fundflowไหลกลับนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ก็มีแนวโน้มกลับไปใหม่32 บาท 50ก็ มากพอที่จะเข้ามาเก็งกำไร2ด้านของนักลงทุนต่างชาติแต่ตอนนี้ยังไม่ไหลมานะแต่ว่ามันคงรออยู่นะครับ ส่วนภาพรวม ตลาดวันนี้แบงก์กรุงเทพโดนขายหนัก2วันเลยนะครับ หลังจากที่มีวิวาทะกันของ อาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ นะครับ ก็คือใน กองทุนบัวหลวงนะครับซึ่ง เสียหายจากหุ้นสตาร์คมาก มากเป็นอันดับหนึ่งในกองทุนไทยนะครับ ก็คือขาดทุนไปทั้งหมด 1,100 ล้าน นะครับ 1,100 ล้าน แล้วก็มีการ วิวาทะทางการเมือง ประมาณนั้น อาจารย์ดร.ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ก็เลยเอามาแฉนะครับว่า กองทุนบัวหลวง LTF นะครับ กองทุนหุ้นระยะยาว ผลเฉลี่ยตอบแทนบริหารตลาด บริหารกองได้ under ตลาดมากนะครับแพ้ตลาดไม่พอยังขาดทุนถึง5ปีย้อนหลังนี้ประมาณ 15% นะครับ ตรงนี้ก็สร้างความตกใจให้กับ ผู้ถือหน่วยอยู่เหมือนกันนะครับหน่วยอื่นๆด้วยนะครับ แล้ว RMF จะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เสียความเชื่อมั่นไปพอสมควร ก็เลยโดนขายอันดับหนึ่งเลย volume เยอะมากนะครับไม่ได้ลงเล่นๆนะ volume ชั่วโมงเดียวเยอะกว่าเมื่อวานทั้งวันเลยนะครับ นี่คือ volume ขายนะครับ จะดึงกลุ่มแบงก์อื่นลงไปด้วย จากที่ช่วงต้นปีมานี่ ขึ้นอย่างพระเอกเลยนะครับ เป็นตัวที่ขึ้นแบบ หลุดแล้วด้วย ลงได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็ลงอีกวันหนึ่ง นะครับ ก็แทนที่จะคุยกันดีๆขอโทษว่าบริหารผิดพลาดยังไงอะไร กลับไปบอกขาดทุนนิดเดียวมันนิดเดียวนี่คือ รวมกันแล้ว 1% กว่า มันพันล้านนะครับ นอกนั้น ก็ไม่มีอะไร หุ้นแบงก์ตัวอื่นก็ยืน มีแบงก์เทพลงอยู่แบงก์เดียว โอเคตอบคำถามท่านนักลงทุนดีกว่า มีอีกตัวนะครับที่เมื่อวานโดนขายหนักเลย เรานะครับ ยังคงเป็น หุ้นที่ กลุ่มทุนใหญ่นะครับที่ก้าวไกลก็พูดถึงราคาหุ้นก็เลยทำนิวโลตลอด วัด target แล้วน่าจะได้ประมาณ40ต้นๆนะครับน่าจะลงถึง คุณธนันสวัสดีครับ BTS กับแบมบิม BTS ไม่มีอะไรนะครับBEM อันนี้ มีอะไรไม่รู้ ลงจะลึกเลยนะครับ ก็อยู่แนวรับแล้ว อยู่แนวรับพอดีเลยครับ สายย่อซื้อแล้วถือก็ ดาวไซน้อยนะเพียงแต่ไม่รู้ขึ้นเมื่อไหร่ คุณวันนี้แชร์แล้วนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณสากร คุณปัน รบกวนถาม MTC น่าสนใจนะครับ ทะลุ 42 บาทสลึงได้เมื่อไหร่นี่ น่าจะวิ่งแรงเลยนะครับ ต้องขอไปดูนิดนึงนะเรื่องกฎระเบียบแบงก์ชาติมันก็ข่าวเก่าแล้ว ไม่น่ามีผลอะไร นะครับที่หนังสือพิมพ์เป็นลงจะ พาดหัวอันดับหนึ่งเลย KKP มีสิทธิ์ครับอาจจะเยอะกว่านั้นด้วย อาจจะถึงประมาณ58 บาทนะครับ KKP กำลังมีสัญญาณขายตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ปูนใหญ่กับ KKP ตอบให้แล้วนะครับ KKP ปุ่น อ้าวโดนดับปักวิญญาณไปแล้วหนึ่งแท่ง วันนี้ย้วยแล้วนะครับปูนใหญ่ เป็นแค่ rebound นะครับ ทำไมถึงบอก rebound ตอนลงดู volume สิตอนขึ้น volume มีนิดเดียว อันนี้ก็น่าจะ take profit ไปก่อนระยะสั้นอันนี้เป็นดับปักวิญญาณดับจบ ยิงหมิวไฟแนนซ์ ตัวนี้น่าสนใจยังไม่ได้ดู รายละเอียดมากนะครับ SCB ก็ชนแนวต้าน ไม่ผ่านนะครับ107 น่าซื้อมากที่สุดก็คือ K-Bank นะครับ เพราะว่า รอบนี้ underperform มาก จากกรณีของ Stark แต่หลังจากที่จบแล้วมันก็จะน่าค่อยๆกลับไป outperform ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องให้เวลามัน ส่วนตัวหน้าเล่นสั้นก็จะเป็น TTB เอาจบเหมือนกัน กลายเป็น K-Bank มันยังไม่ขึ้น มันก็คงลงไม่เยอะ แลนด์เฮาส์ เงินปันผล คุณ PT ก็ต้องไปดูในงบนะครับ ไปดูในงบ ว่า กำไรก็เท่าไหร่ แล้วไปดูอัตราส่วน การจ่ายปันผลมันเท่าไหร่ นะครับ น้อยสวัสดีครับแนวรับ EA ไปนิวโลทุกวัน ที่เคย คุยกันแล้วนะครับ ตั้งแต่ ข้างบนนี้นะครับ ว่ามันน่าจะลงไป 54 55 บาทได้นะครับ เป็นอย่างน้อยนะ อาจจะมีแถม ภาพรวม แบงก์กรุงเทพก็เลยทำให้กลุ่มแบงก์ ลงทั้งกลุ่มเลยนะครับ ลงมากลงน้อย เนี่ยตัวค่าเงิน ต้องคอยเช็คตัว ตลอดเวลานะครับ เพราะว่า จะเห็นว่าฝรั่งหยุดขายแล้วนะครับ เริ่มซื้อบ้างบางวัน แต่ขายก็ขายน้อย ระดับ100 ล้าน ไม่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ดุดันมาก วันละ 3,000 ล้านทุกวัน สิริ วันนี้น่าซื้อนะครับ มาวอลุ่มมาวันแรก เดี๋ยวถ้าปิดแก๊ป182ได้นี่ น่าจะกลับไป2 บาทใหม่ครั้งหนึ่ง นะครับ ลืมเปิดกล้องเลย ไม่มีใครเตือน นะครับ วันนี้ขึ้นวันแรกเลยสวยงามนะครับ ครับสวัสดีครับคุณปัทมน 3TU ลงมาที่เดิมแล้วนะครับ ลงแรงมาก คอมเซเว่น ไม่ยอมเล่นนะครับ ถ้าอย่างนี้ควรขายก่อนนะครับตอนแรกจะสรุป 29.50 บาทเราเป็นสัญญาณซื้อแล้วรอบใหม่ ไม่ผ่านนะครับ โอเค ไม่มีคำถามนะครับตอบครบถ้วน ถ้างั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
รู้ทันภัยร้ายจาก SMS ระวัง SMS หลอกลวงให้คลิกลิงก์ หากได้รับ SMS โดยใช้วิธีการส่งลิงก์ ห้ามกด และกรอกข้อมูลใดๆเป็นอันขาด เพราะหากกดลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัวจะทำให้สูญเสียเงิน และถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ก่อความเสียหายได้ หากได้รับ SMS ที่ไม่น่าไว้ใจ ควรจะตรวจเช็คกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แน่ใจก่อน เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง ไม่คลิกลิงก์ ไม่กด ไม่กรอกข้อมูล อย่าหลงกลมิจฉาชีพ